ทำน้ำสลัดจากไข่ต้มและกรีกโยเกิร์ตกันค่ะ คือพัดเห็น influ ฝรั่งหลายคนเนี่ยทำน้ำสลัดจากไข่ต้มแล้วมันดูทำง่ายแล้วก็น่ากินมากทุกคน แต่ว่าในสูตรเนี่ยเขาจะใส่น้ำมันมะกอกลงไปด้วยนะคะ ก็ใส่ประมาณหนึ่งซึ่งก็ไม่ได้ผิดอะไรนะคะ ก็เป็นไขมันดี แต่ว่าพัดจะขอปรับสูตรนิดนึงสำหรับคนที่อยากได้น้ำสลัดหรือมายองเนสที่มีแคลอรี่ต่ำลงมาหน่อย สูตรนี้พัดจะไม่ใช้น้ำมันเลยค่ะทุกคน พัดลองปรับมาหลายครั้งแล้วและพัดคิดว่าสูตรเนี้ยใช้วัตถุดิบน้อยแล้วก็รสชาติออกมาอร่อย work มาก พัดใช้ไข่ต้มเต็มใบทั้งหมด สาม ลูกนะคะ แล้วก็กรีกโยเกิร์ตประมาณ หนึ่ง ช้อนแบบนี้ ถ้าเราใช้กรีกโยเกิร์ตที่มันมีความเนื้อข้นเนื้อหนึบแบบนี้เนี่ยน้ำสลัดหรือว่ามายองเนสที่เราได้ออกมา มันก็จะข้นนิดนึง แต่ถ้าเกิดว่าชอบแบบเหลวๆ ก็สามารถใช้เป็นโยเกิร์ตธรรมดาได้ วัตถุดิบหลักมีแค่ สอง ตัวเลยค่ะ คือไข่ต้มกับโยเกิร์ต แล้วเราก็ปรุงรสด้วยเกลือพริกไทยแล้วก็ออริกาโน ออริกาโนเนี่ยพัดจะใส่เยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าพัดชอบ มันหอมมากทุกคน ปั่นทุกอย่างให้ดูเข้ากันแค่นี้ก็ดูน่ากินและเนื้อที่ออกมานะคะ มันดีมากๆ creamy สุดๆ นี่ขนาดพัดไม่ได้ใส่น้ำมันอะไรเพิ่มนะคะ เนื้อมันเนียนอยู่แล้ว เนื่องจากว่าตัวไข่แดงเนี่ยเขาก็มีไขมันอยู่แล้ว พัดก็เลยรู้สึกว่าเออจริงๆเราไม่ต้องใส่ไขมันเพิ่มก็ได้นะ เอาจากตัวไข่เนี่ยแหละก็อยู่แล้ว